ที่นี่ประตูภูสิงห์ จังหวัดบึงกาฬ คือจุดชมวิวที่เป็นจุดไฮไลท์ของภูสิงห์ ที่ตั้งอยู่ริมผาฝั่งตะวันตก โดยอยู่ใกล้ๆกับหินสามวาฬ ซึ่งบริเวณนี้มีก้อนหินขนาดใหญ่ดุจกำแพงหินสองก้อน ที่ตั้งอยู่ใกล้กัน เมื่อมองดูแล้วจะเห็นช่องว่างระหว่างหินสองก้อนนี้ มีลักษณะเป็นช่องเขา ที่สามารถมองออกไปจะเป็นริมหน้าผา และผืนป่าเขียวขจี จุดนี้จึงถูกเรียกว่า ประตูภูสิงห์นั่นเองค่ะ อีกทั้งยังเป็นจุดเช็คอิน ที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาถ่ายรูปภาพสวยๆ เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันอีกด้วยค่ะ และนี่คือประตูสู่ธรรมชาติสุดยิ่งใหญ่ในจังหวัดบึงกาฬ ประเทศไทยค่ะ